สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาแอบส่องนะคะ คนรักของชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ว่าคนรักของคุณเขาทำอะไรบ้างในช่วงตอนนี้นะ แล้วเขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาจะเข้ามาหาคุณไหม เขาจะจีบคุณด้วยวิธีไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ คนรักของชาวธาตุไฟนะคะ Seven of Swords Three of Swords Four of Swords ไพ่ดาบขึ้นมาทั้งสามเลยนะคะ เกี่ยวกับรักสามเศร้าหรือเปล่า เกี่ยวกับมือที่สามหรือเปล่านะคะ คนรักของชาวธาตุไฟนะ มันเหมือนมันเป็นความทุกข์ ความเศร้า เป็นความรักซ้อนที่เกิดขึ้น บางทีรัก แต่ไม่กล้าที่จะพูดออกมา หรือความรักที่มันต้องแอบ ที่มันต้องเก็บ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ เป็นความรู้สึกเศร้า ทั้งๆที่ใจก็ยังรัก แต่เหมือนมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ หรือบางคนอาจจะถูกทิ้ง ให้อยู่อ้างว้าง ให้อยู่คนเดียว ให้อยู่โดดเดี่ยว ในความรู้สึกที่มันเศร้า เหงา แต่ก็ต้องอยู่ณจุดนั้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่มันไม่สามารถที่จะลบเลือนออกจากหัวใจของคุณได้เลย มันเป็นความเศร้า บางทีอาจจะเป็นคนรักนั่นแหละของชาวธาตุไฟ คุณอาจจะเป็นมือที่สาม เป็นมือที่สามของเขานะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเป็นที่หนึ่งได้ มันเหมือนมันเป็นตัวสำรอง มันอยู่ณตรงนั้น หรือเป็นความรักที่เหมือนกับทุ่มเทให้สุดตัวให้สุดหัวใจให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาก็ยังไม่เห็นความสำคัญของคุณเลยนะคะ ได้แต่อยู่ณ ณจุดนี้จุดเดิมไม่พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไม่ไปไหนเลย มันก็เลยเป็นความ เป็นความเศร้า เป็นความรักเหมือนความรักซ้อนอะไรประมาณนั้นนะคะ อยู่ณตรงนั้นไม่สามารถที่จะมี มีตัวตนน่ะ อืม มีตัวตนได้นะคะ มีแต่ความทุกข์ ขอไพ่ขยายให้นะคะ สำหรับคนรักของชาวธาตุไฟเป็นความเศร้าความทุกข์ เป็นการเหมือนถูกปฏิเสธ หรือความรักที่มัน มันพังทลาย พูดหนึ่งนี่คือ มันพังทลายลงต่อหน้าต่อตาแบบกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งใจ ไม่ทันได้ตั้งรับ ไม่ทันได้เตรียมตัวอะไรเลยนะคะ เป็นความรักที่มันแบบ แบบบอกเลิกนะคะ หรือพื้นฐานดวงของคนที่แบบแย่ๆหน่อยไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นก็ได้ ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คนรักของชาวธาตุไฟ มันเป็นความผิดหวัง มันเป็นความเศร้าซึ่งถามว่าถ้าบางคนนะ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจ เรื่องของหน้าที่ เรื่องของการงานก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ความรักมัน มันไปต่อไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้นะคะ คนรักของชาวธาตุไฟเขา เขาดูเศร้ามาก เขาดูเหงา เขาดูอยู่ในมุมของเขา อยู่ในกับความทุกข์ เขาไม่สามารถที่จะพูดคุยกับใครได้เลย เขาอยู่ด้วยตัวของเขาเอง ด้วยความทุกข์ความเศร้าสิ่งต่าง เหมือนคนแบบเก็บตัว อืม เป็นคนที่เก็บตัว เก็บตัวเก็บใจไว้ ไม่อยากที่จะ เริ่ม ไม่คิดที่จะเริ่มเลย อยากอยู่ณจุดนี้ บางทียังคิดถึงสิ่งดีๆที่มีให้กันอยู่นะคะ แม้กับ แม้ว่าความ ความผิดหรืออะไรที่มันไม่ดีมันเยอะ แต่ในใจของเขา เขาก็ยัง เขายังมีสิ่งดีที่ยังคิดถึงชาวธาตุไฟ มันก็เลยหล่อเลี้ยงทำให้เขาอยู่ณตรงนั้น เขาไม่ยอมเปิดใจที่จะรับรักครั้งใหม่ แล้วก็เขาก็อยู่ในมุมของเขา เสียใจผิดหวัง แต่เขาก็ยังอยู่ณตรงนั้นนะคะ แม้ความรักจะพังทลายลงต่อหน้าต่อตา หรือความรักที่มัน มันเป็นไปไม่ได้นะคะ น่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจ การงานการเงิน ตัวนี้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้คนรักของชาวธาตุไฟ เหมือนมันมีเงื่อนไขเกิดขึ้น อืม กับตัวเขาประมาณนั้นนะคะ ที่ผ่านมามันก็เป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนอยู่แล้ว เป็นความรักซ่อน ความรักแอบ ความรักที่แบบเปิดเผยไม่ได้ ความรักที่อยู่ในมุมมืด เป็นเหมือนแบบ คล้ายๆกับคนที่แบบเป็นตัวสำรอง แล้วคอยแอบคอยซ่อนอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้ใครได้ ได้รับรู้ในความสัมพันธ์ ในความรู้สึก แอบส่อง แอบมอง ประมาณนั้น ลับๆล่อๆ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยสักทีที่ผ่านมานะคะ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ความรัก คนรัก คนรักของชาวธาตุไฟ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอขยายให้นะบางทีมันคล้ายๆกับว่ามันเป็นความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างก็รับรู้ แต่ก็เหมือนยังตัดใจไม่ได้ บางทีคิดอีกอย่างหนึ่งก็ทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่าเขามีแฟน เขามีคู่ เขามีเจ้าของ หรือเขามียังไง แต่ทำไมคนรักของ ของ ของชาวธาตุไฟอ่ะ เหมือนกับเขาประมาณว่า เขายังตัดใจไม่ได้ เขายังคิด ยังพะวง ยังห่วงหา ยังมีความแบบคิดถึงประมาณนั้นอยู่นะคะ อาจจะเกี่ยวกับคนที่มีอายุ มีหน้าที่การงาน มีตำแหน่งดีๆ มีความรู้สึกดีๆนะคะ ที่จะมอบให้ เป็นชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้ค่ะ กรกฎ มีน พิจิก คนนี้เขามีแต่ความหวังดี ความจริงใจที่จะมอบให้นะคะ เป็นความรู้สึกแบบ ที่มันห่วงใยอ่ะ มันมากกว่าความรัก เป็นความอยาก อยากดูแลสนใจห่วงใยนะคะ มีอะไรก็แบ่งปัน มีอะไรก็ช่วยเหลือ นะคะ ชาวธาตุไฟ สำหรับคนรักของคุณที่เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนนี้อยากช่วยเหลืออยากดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีแต่ความ ห่วงใยที่จะมอบให้ชาวธาตุไฟนะคะ อีกคนก็เป็นชาวธาตุไฟเหมือนกัน เมษสิงห์ธนู แต่ว่าคนเนี้ยดูเหมือนเป็นคนที่แบบ ธรรมะทแมน แล้วก็เป็นคนที่ ที่เก่งอะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชายเก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงที่เป็นคนที่ ที่ดูเท่ที่ดูมั่นใจเป็นสาวมั่น เป็นคนลุยๆ คนนี้จะมาในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ ถ้าพูดถึงก็คือเขาเข้ามาพร้อมกับในเรื่องของการงาน อาจจะ ทำงานไปควบคู่กัน ก็ได้ หรือชวนคุณไปทำงานด้วยก็ได้ มันเหมือนกับเป็นในลักษณะของการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นความรัก เป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ได้ เป็นชาวธาตุเดียวกันกับคุณคือชาชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีลักษณะที่ดูเข้มแข็ง ดูเป็นสาวมั่น ดูเป็นหนุ่มหล่อนะคะ ที่จะเข้ามาเริ่มความสัมพันธ์ ไปกับชาวธาตุไฟ ด้วยความรู้สึกที่มัน ช่วงนี้มันกำลังเหมือนกับช่วงแรกๆ เป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้น แต่จริงๆแล้ว ชาว ธาตุไฟนะคะ สุดท้ายแล้ว Two of Swords คนรักของชาวธาตุไฟ เขาต้องเจอกับคล้ายๆกับความผิดหวัง ความเสียใจ ซึ่งมันเหมือนมันเหมือนมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะคะ ช่วงแรกที่จะต้องพบเจอแบบนี้ สุดท้ายก็ยังต้องเศร้าอยู่เหมือนเดิม เป็นความรู้สึกที่มัน มันเลือกไม่ได้ เหมือนถูกปิดตาไว้ ไม่สามารถที่จะเลือก แล้วก็ไม่ยอมที่จะเลือก กอดความทุกข์ ความเจ็บ ความช้ำนั้นเอาไว้ด้วยตัวของเขาเอง นะคะ ไม่ยอมที่จะตัดสินใจ ไม่ยอมที่จะ move on เศร้า ผิดหวัง เสียใจ เจ็บ แต่ก็ยังทนอยู่ณตรงนั้น มันเหมือนกับ ไม่ยอมที่จะ คล้ายๆกับ ไม่ยอมปล่อยวางนะคะ คนรักของชาวธาตุไฟ เขาไม่ยอมปล่อยวาง เขาเจ็บ เขาเอาความเจ็บช้ำ เอาความเสียใจนั่นแหละ ให้มันเป็นบทเรียน แต่เขาไม่ปล่อยวางสักทีไง เขาก็เลยบางทีอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของต้องเลือก แต่เขาก็ยังไม่ยอมที่จะเลือก นะคะ เพราะอะไร ขอไพ่ขยายให้นะคะ คนรักของชาวธาตุไฟ เพราะอะไร ทำไมมันเหมือนสถานการณ์เหมือนมันหยุดนิ่ง ทั้งๆที่เจ็บ ทั้งๆที่เสียใจ ทั้งๆที่เลือกไม่ได้ แต่ก็ไม่ยอมที่จะเลือกใคร เหมือนอยากแบบ หยุดเวลาไว้นะ ประมาณเนี้ย เพราะอะไร ออกมาครบทั้งสามใบเลยนะคะ Eight of Pentacles แล้วก็ Nine of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะเหตุผลนี้นะคะ การเงินเข้ามาเลยนะ เกี่ยวกับเงินนะคะ เกี่ยวกับสิ่งของมีค่า อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ รถบ้านที่ดินนะคะ สิ่งที่มันมีค่าประมาณนั้นนะคะ หรือไม่เพราะ ผู้ชายคนนี้ คนที่เขาดูดี ดูหล่อ ดูเท่ ดู smart ดูมีความมั่นคง เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก เพราะด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่านะคะ หรืออีกคน Queen of Pentacles เป็นผู้หญิง ที่น่าจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาเป็นคนดู ดูมั่นคง ดู ดูมีออร่า ดูมีความสุข ดูมี ดูมีความสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงานของเขา ด้วยเหตุผลอันนี้หรือเปล่านะคะ ที่ทำให้คนรักของชาวธาตุไฟ เขาถึงไม่ยอมปล่อยวาง เขาถึงไม่ยอมตัดสินใจนะคะ อะไรทั้งสิ้น เขายอมทนอยู่ในกับความรู้สึกที่มันเศร้า ที่มันเสียใจนะคะ ปล่อยตัวเองให้ ให้มันอ้างว้าง ให้มันโดดเดี่ยวนะคะ มันเป็นความรักที่มัน มันทุกข์ มันไม่ชัดเจน มันเป็นความรักเศร้า เป็นความรักซ้อน ความรักที่แอบ ความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ หรือความรักที่บอกไปแล้วว่า มันเหมือนเป็นการพังทลาย เหมือนเป็นการบอกเลิก แยกย้าย แยกทาง อะไรประมาณนั้น เกี่ยวกับในเรื่องของ การเงินสำคัญนะคะ สำคัญ อืม สิ่งของมีค่าประมาณนั้นนะคะ ทำให้คนรักของชาวธาตุไฟก็เลย ยังหยุดนิ่งนะคะ ณ ตอนนี้ ไม่ไปไหนสักทีเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนรักของชาวธาตุไฟนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ